แล้วจ้าหรูหราหมาเห่า Mercedes-Benz E350e ปี 2017 ราคาขาย โอ้ย สภาพนางฟ้า ไม่เพียงแค่ 13,000 โล 1,590,000 บาทนะรับชมคลิปไอเสียมอยู่นี่นะฟังภาษาอีสานไอเสียมออก รับส่วนลดทันที90,000ขันฟังบอกแล้วก็ฟังคือเก่า <laughs> ฟังบอกก็ฟังคือเก่าเป็นบ่เอาไปชมนะกับ Mercedes-Benz E350 นะเบอร์ภายในเบอร์ภายในพี่น้องปอดภายในนะหรูหราหมาเห่านะ
ห้องห้อง
โอ้โหระยิบระยับเลยไฟชุดไฟอลังการงานสร้างนะดูดิโอ้โหเคลือบแก้วมาเลยเลยนะเหมือนระบบไฮบริดนะ เครื่องนี้โคตรเงียบโคตรเงียบเลยนะมาดูเลขไมล์คันนี้วิ่งเพียงแค่ 13,000 โล โอ้มึงจะวิ่งน้อยไปไหนวะเนี่ยนะเกียร์ออโต้เบาะหนังนะสภาพน้องๆป้ายแดง แต่ประหยัดเงินไปจากป้ายแดงไปครึ่งหนึ่งโอ้ยคุ้มไหมเดี๋ยวหาเปิดของเครื่องก่อน <laughs> โอเคอยู่นี่จ้ะวัยรุ่นจ๋านะสามารถจัดได้เต็มนะเรื่องเงินดาวขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าหลังไมค์จะสดหรือจะผ่อนลดได้อีก จะสดหรือจะผ่อนลดได้อีกไอเสมรถซิ่งจัดให้มาคุยกันนะโอ้โห มาดูเครื่อง โคตรเงียบเลยครับพี่ไม่ได้สตาร์ท <laughs> ถ้าสตาร์ทไฟมันจะขึ้น เดี๋ยวแสงมันจะเข้าโทรศัพท์ ก็เลยไม่ได้สตาร์ทนะแต่ว่าเครื่องโคตรเงียบเลยนะวิธีการจอง add ไลน์กันที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามา ส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่มา 3 อย่างแค่นั้น ไอเสมเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอเสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้านนะขายรถหลักหมื่น หลักพัน ถึงหลักล้าน นึกถึงไอเสมรถซิ่ง รถสปอร์ต รถซุปเปอร์คาร์ มีให้ท่านนะรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงชื่อนี้ไว้ไอเสมรถซิ่งครับ จัดให้นะเอาฝากไลค์ฝากแชร์ แชร์คลิปวิดีโอนี้ไปมีเพื่อนมาจอง Mercedes-Benz นะ 350e คันนี้ รับค่าขนม เข้ากระเป๋า กุ๊บกลิบกุ๊บกลิบกุ้มกล่อมกุ้มกล่อม 20,000 <laughs> ถูกใจไหมวัยรุ่น
ถูกใจ
เอาจะได้ไม่ต้องแชร์ฟรีไปอินเทอร์เน็ต 20,000 ค่าขนม 20,000 ค่าข้าว 20,000 แชร์ไปวัยรุ่นจ๋า